สวีดัสสวัสดีทุกคน พบกับเหมียวอีกเช่นเคยนะคะ กับช่องสล็อตน้องเหมียวค่ะ เหมียว วันนี้นะคะ เหมียวก็มาในเกม Speed Winner นะคะ หรือว่าผู้ชนะแห่งความเร็วค่ะ เป็นเกมใหม่นะคะ คำเตือนน้องๆ หนูๆ ท่านใดที่มีอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำเหมียวไม่แนะนำให้เล่น หรือว่าทำตามนะคะ เราไปเริ่มเกมกันเลย ไปค่ะ วันนี้นะคะ เหมียวมาในทุน 300 บาทค่ะ หมุนออโต้ไปเลย 10 หมุน ไปค่ะ ฝากพี่ๆ กดไลค์กดแชร์ให้ช่องเหมียวกันด้วยนะคะ
You're listening to DJ P.
โอ้ยเข้า scatter หมุนฟรี8 ครั้ง ไปค่ะ ตาแรกก็ได้เลยว่ะ มาไหม คูณ8คูณ10ไปดิ ไปค่ะ ไปค่ะ คูณไปอีกค่ะ คูณไปอีกค่ะ คูณ17มาเหลืออีกตาหนึ่ง โอ้โห รางวัลเท่าไหร่ โอ้โห 6.70 ตะเบลบาทอะเนาะ ไม่เป็นไร ลุ้นกันต่อค่ะ ไปค่ะ ยังไงก็ฝากพี่ๆ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เหมียวด้วยนะคะ แล้วพี่ๆท่านใดสนใจอยากเข้ากลุ่มกับเหมียวนะคะ คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ ไปค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวขอเพิ่มเบ็ดเป็น 5 บาทนะคะ ออโต้ไปเลยค่ะ 10 หมุน ไปค่ะ ได้เท่าไหร่30ก็ยังน้อยอยู่7 บาท10 บาท เงียบเหงามากแม่ เงียบเหงาเลย ไปเหมียวขอไปเบ็ดที่20เลยละกัน ไปค่ะ10หมุน ทำไมมันเงียบอย่างนี้เนี่ยทุกคน เงียบเหงาไม่ไหวค่ะ
You're listening to DJ PP.
ไปค่ะ ไปค่ะคูณไปอีกค่ะ มาไหมเข้าฟรี8หมุนไปค่ะ เริ่มเลย ขอเยอะๆนะขอเยอะๆ ไปค่ะ คูณ2คูณ6ไปค่ะเป็น8เอาคูณไปอีกค่ะ คูณ12 144ก็ยังน้อยอยู่นะทุกคน
You're listening to DJ PP.
ไม่แตกให้มั่งหรอถามจริงๆ เงียบมากค่ะ เอามาอีกล่วงมาอีกล่วงมาอีกเอา ล่วงมาอีกเอาคูณ23เท่าไหร่ 4,186 โอ้โห มันมาว่ะมันมาว่ะ ไป เท่าไหร่ 4,365 ไปค่ะรับรางวัลไปเลย เหมียวขอเพิ่มเบ็ดไปที่50เลยละกัน ไปค่ะ มันจะมาให้เหมียวไหม มาค่ะ มาค่ะ เอามาค่ะ เต็มหน้า เคเต็มหน้า ถุงมือ มาค่ะ 10 มาค่ะ ไปค่ะ คูณไปเรื่อยๆค่ะ คูณไปอีกค่ะ คูณ8 คูณ9ไปเลยค่ะ ได้อีก 5,520 โอ้โห ไปค่ะ เหลืออีก7ครั้ง ไป ฝากพี่ๆ กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เหมียวด้วยนะคะ แล้วพี่ๆท่านใดสนใจอยากเข้ากลุ่มกับเหมียว คลิกลิงก์ด้านล่างได้เลย อ๋อ แล้วพี่ๆท่านใดนะคะที่ถามว่าเหมียวเล่นช่วงเวลาไหนแตกเวลาว่างค่ะ <laughs> วันนี้เหมียวขออนุญาตลาไปก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบุย